สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel วันนี้เราจะไปทำผักหวานป่าเทมปุระกันนะครับผม กินกับน้ำพริกผงหรือน้ำพริกกะปิอย่างนี้ก็อร่อยมากนะครับทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ได้ผักหวานมาใหม่ๆสดๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ รินะครับ เอาแต่ส่วนที่อ่อนๆนะครับ เอาไปทอด เทมปุระชุบแป้งทอดเนาะ ก้านมันแข็งๆเราก็ไม่ต้องเอานะครับ เราก็รูดไปอันไหนมันอ่อนๆก็ได้นะ ถ้าเป็นก้านอ่อนๆก็ได้นะครับ ทุกคน รูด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  อันนี้ก็วันนี้คุณแม่เราก็ทำ ถั่วงอกนะครับ ผมเราทำถั่วงอกขายด้วยที่บ้านเราขายก๋วยเตี๋ยวทุกคน เราก็เพาะถั่วงอกเองปลอดสาร นะครับ เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ผม นี่ ปลอดสารถั่วงอกทำเองเนาะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย นี่คุณแม่เรากำลังเก็บถั่วงอกเพาะเองไหนดูในหม้อสิคุณแม่นะ อืม ในหม้อนี่สวยแม่บอกสวย นี่ไงคือก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเองครับทุกคน พี่สาวทำมาเมื่อกี้นี้ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส แจกสูตรหมูครับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณน้ำใสอร่อยมากเลย อ่า อ่าเราก็จะมาทำเทมปุระกันต่อ ผักหวานนี่เราก็เก็บเองนะ เก็บมาจาก สวนที่บ้านเราปลูกไว้ไม่กี่ต้นนะครับ ผมประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับเหลือกินก็ขายนะครับผม ถ้าเกิดมันไม่พอขายเราก็ ไปซื้อสวนข้างบ้านนะครับ ที่ตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเนี่ยมี มีหลาย หลายสวนนะครับผม ที่ดังๆหน่อยก็จะเป็นไร่ผักหวานป่าครูแดงนะครับผมเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนครับทุกคน เพราะถ้ามันอ่อนๆเด็ดแล้วมันมันแสดงว่ามันอ่อนนะครับผมเด็ดรูดง่ายหักง่ายเด็ดง่ายอย่างเงี้ย เนี่ยแสดงเงี้ยกินได้นะ เดี๋ยวมันจะ ยาวไปเดี๋ยวผมก็จะเด็ดให้ดูประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปผสม แป้งตอนที่เด็ดเสร็จแล้วผมตัดไปนะ ครับเราเด็ดได้แล้วเนาะเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะครับ ทุกคน แป้งทอดกรอบ เขาจะมีระบุไว้นะครับว่า ร้อยกรัมเนี่ยแป้งทอดกรอบก็คือใช้น้ำเย็นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับผม กะกะเอาก็ได้นะ พอให้ ไม่เหนียวเกินไปนะครับผมไม่เหนียวเกินไป นี่เราก็ ใส่ลงไปเลย ผักหวานที่เราเด็ดไว้ใส่ลงไปเลย ผักหวานเทมปุระนะครับ ประมาณนี้นะครับคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วเราก็ตั้งเตานะครับผมทอดไฟกลางนะเดี๋ยวจะไหม้มันจะเป็นสีเหลือง ทองน่ากินนะครับกับแป้งเนาะ สีเขียวจากใบ ผักหวานป่าเป็นผักหวานเทมปุระป่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยทุกคน ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ทำเป็นแพรๆเป็นแผ่นนะครับ เหมือนทอดมันปลาเลยนะครับทุกคน เหมือนทอดปลาเห็บหรือทอดมันปลานะครับ เราทำเป็นแผ่นๆ ขออภัยนะครับ บางที <laughs> ผิดพลาดไปนะครับ ใช้มือซ้ายถือกล้องนะครับ แล้วก็ มือขวาทำอาหาร เราก็จะค่อยๆกลับนะครับ กลับ ปึ๊บ สวยมากเลย ไม่มีคนถ่ายให้ทุกคน ผักหวานเทมปุระ เอาพอเป็นแบบกำลังเหลืองทองพอดีครับทุกคน แล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำมัน ทำน้ำพริกกะปิกินนะครับ หรือจะ พริกผงนะครับ บีบมะนาวก็อร่อยมาก กำลังเหลืองกรอบกำลังพอดีเลยครับ ประมาณนี้เราเอาขึ้นไปพัก นะครับ พักไว้เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะ แต่บางคนถ้าชอบกรอบมากก็อีกหน่อยก็ได้สำหรับผมประมาณนี้เลยนะครับ ครับ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็จัดจานเสิร์ฟกันเลยนะครับ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม หรือจะกินกับข้าวเหนียวหรือจะทานเล่นก็อร่อยมากเลยนะครับ ถ้าทานเล่นไม่จำเป็นต้องมีน้ำจิ้มแบบนี้นะ เอาเป็นน้ำจิ้ม ซอสก็ได้นะครับ ทำเองนะครับ หรือจะเป็น น้ำจิ้มไก่นะครับ ก็อร่อยมากเลย หรือจะไม่ทำแบบว่าน้ำจิ้มก็ใส่ชูรสรสดีกินนะครับ ก็จะเหมือนสลายทอดนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ ผักหวานเทมปุระคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีมีความสุขในการทำกินทำขายครับ สวัสดีครับ